สำหรับกราฟข้อนี้นะคะ กราฟของเส้นตรงใดที่ลากผ่านจุด 3 กับลบ3และขนานกับแกน y นะคะ ข้อนี้ง่ายมากเลย อันดับแรกเลยนะคะ ให้วาดกราฟขึ้นมาแล้วก็ลงจุดให้เรียบร้อยนะคะ x เป็น ดูจากนี้จากจุดนะคะคู่อันดับ 3 กับลบ3นะคะ โอเค สตาร์ทที่จุด 0 0 นะคะ เลื่อนมาทางขวามือ 3 หน่วยนะคะ ตรงนี้ก็คือ x เป็น 3 แล้วก็ขึ้นบนแกน 3 หน่วย อ๋อ sorry อันนี้ y เป็นลบ3นะคะ เราจะถอยหลังลงมา 3 หน่วยนะคะ 1 2 3 โอเค จุดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีพิกัดเป็น 3 กับลบ3 โอเค นะคะ โจทย์บอกว่ากราฟนะคะ กราฟของเส้นตรงที่เขาลากผ่านจุดนี้และขนานกับแกน y โอเค ถ้าขนานกับแกน y อันนี้คือแกนนอนคือแกน x นะคะ แกนตั้งคือแกน y ขนานกับแกน y เพราะฉะนั้นกราฟเส้นนี้นะคะ เขาบอกว่าผ่านจุดนี้ด้วยเนี่ย ผ่านจุดนี้ก็เราก็จะได้ว่ามันต้องเป็นเส้นตรงที่ลากมาแบบนี้นะคะ ลาก โอเค สมมุติว่ามันตรงนะคะ ขนานกับแกน y โอเค เนี่ยค่ะ เส้นตรงเส้นนี้แหละ เส้นตรงเส้นนี้แหละที่เขาต้องการถามว่า เอ๊ะ สมการหน้าตามันคืออะไรนะคะ เราสังเกตง่ายๆเลย ค่าตรงนี้ที่บอกเนี่ย ตรงนี้คือเลข3ใช่ไหมคะ 1 2 3 ตรงนี้คือเลข3 เลข3 ตรงนี้เป็นค่าที่บอกบนแกน x นะคะ เพราะฉะนั้นกราฟเส้นตรงเส้นนี้จึงมีสมการเป็น x เท่ากับเนี่ยตัวเลขที่บอกเลยก็คือ x เท่ากับ 3 ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย ก็คือคำตอบข้อที่ข้อขอไข่นั่นเองนะคะ